ฝันเห็นฟ้าผ่า จะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ความรัก คนที่มีกิ๊กจงระวังไว้ เพราะอีกไม่นานงานจะเข้าคุณ งานนี้อาจถึงเลิกลากันไปเลยก็ได้ ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอน เพราะไม่รู้จะเลือกใครดี ค่อยๆคิดไปก่อน จะมีเรื่องที่เสี่ยงกับปัญหาชู้สาว รักสามเศร้า หรือการเปลี่ยนคนรัก ดวงการเงินการงาน มีเรื่องใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตนเองหรือกับบริวารคนรอบข้าง หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสินระหว่างเพื่อนกัน จะถูกอีกฝ่ายบิดพลิ้วเอารัดเอาเปรียบได้ จะได้แสดงความสามารถเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง เลขนำโชค 1 9 6 3 4 4 1 0 9 9 0 7 1 4 1
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ